อยากดูฉลาดขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม แค่พูดให้ถูกวลีก็เปลี่ยนภาพลักษณ์คุณได้ทันที ผมเคยมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง เวลาประชุม เขาไม่ได้พูดเยอะ ไม่ได้ใช้ศัพท์วิชาการ แต่ทุกครั้งที่เขาพูด คนทั้งห้องจะเงียบฟัง คำพูดเขาไม่ได้ซับซ้อน แต่วลีที่เขาใช้ ฟังแล้วรู้เลยว่า คนนี้คิดมาแล้ว ฟังแล้วน่าเชื่อถือแบบไม่ต้องอวดเลย และผมเริ่มเก็บวลีเหล่านั้นไว้ในใจ วันนี้เลยอยากมาแชร์ 5 วลีที่คุณก็ใช้ได้เลยทันที ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา ฟรีแลนซ์ หรือพนักงานบริษัท 5 วลีที่ทำให้คุณดูฉลาดขึ้นทันที 1. สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ใช้เวลาคุณอยากต่อยอดไอเดียของคนอื่นทำให้คุณดูฟังคนอื่นและคิดต่อได้ ไม่ขัดจังหวะใคร 2. ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ใช้เวลาจะสรุปความเข้าใจ หรือทวนข้อมูล ดูถ่อมตัว มีวุฒิภาวะ และเช็คความเข้าใจก่อนพูดต่อ 3. อีกมุมที่น่าคิดคือ ใช้เวลาคุณอยากเสนอความเห็นที่แตกต่าง ฟังดูเปิดกว้าง ไม่ขัด ไม่เถียง แต่ชวนคนคิดเพิ่ม 4. เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ใช้เวลาคุณจะเล่าตัวอย่างหรือเปรียบเทียบทำให้สิ่งที่คุณพูดจับต้องได้มากขึ้น 5. ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ใช้เวลาจะสรุปจุดเน้น ให้คนฟังรู้ว่าต้องจำตรงไหน วลีนี้ช่วยชี้เป้าให้คนฟังตามทันทันที ทำไมแค่วลีเล็กๆ ถึงเปลี่ยนภาพลักษณ์ได้มากขนาดนี้ เพราะวลีเหล่านี้ไม่ฟังดูอวดเก่ง สะท้อนความมั่นใจแบบมีมารยาททำให้คุณดูคิดก่อนพูดและมีโครงสร้างในหัว พูดเหมือนคนธรรมดา แต่คิดแบบคนรอบคอบ คือภาพของความฉลาดที่ไม่ต้องพยายาม วิธีฝึกใช้วลีแบบนี้ในชีวิตจริง 1. ลองเลือกวลีเดียวไปใช้ในวันพรุ่งนี้ เช่น เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น 2. เวลาคุยงาน ลองแทรกวลีนี้อย่างเป็นธรรมชาติ 3. อย่าท่อง ให้เข้าใจจังหวะว่าควรใช้เมื่อไหร่ คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดูเก่ง แต่แค่ใช้คำที่ฉลาดเพื่อสะท้อนวิธีคิดที่ดี นั่นก็ทำให้คุณดูฉลาดขึ้นได้ทันที จำไว้นะครับ คำพูดที่ดีคือคำพูดที่คิด แล้วเป็นคำพูดเรียบง่าย และเป็นคำพูดที่เข้าใจคนฟัง คุณเคยได้ยินวลีไหนแล้วรู้สึกว่าคนนั้นดูฉลาดขึ้นทันทีไหม หรือมีวลีไหนที่คุณใช้บ่อยเวลาต้องสื่อสาร คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยครับ และถ้าคุณชอบ Podcast แบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ